กอเอ๋ยกอไก่ ขอไข่ในเล้า ขอขวดของเรา คอควายเข้านา คอคนขึงขัง คอระฆังข้างฝา งองูใจกล้า จอจานใช้ดี ฉอฉิ่งตีดัง ชอช้างวิ่งหนี ซอโซ่ล่ามที ชอกระเชอคู่กัน ยอหญิงโสภา ดอชฎาสวมพลัน ตอประตักหุนหัน ถอฐานเข้ามาลอง ทอมณโฑหน้าขาว ทอผู้เฒ่าเดินย่อง นอเณรไม่มอง ดอเด็กต้องนิมนต์ ตอเต่าหลังตุง ถอถุงแบกขน ทอทหารอดทน ธอธงคนนิยม นอหนูกวักไกว บอใบไม้ทับถม ปอปลาตาก้ม ผอผึ้งทำรัง ฝอฝาทนทาน พอพานวางตั้ง ปลาอยู่ไหน นี่ใช่ ปลา ปลา ใช่ พอพานวางตั้ง ฟอฟันสะอาดจัง ภอสำเภากลางใบ มอม้าคึกคัก ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ รอเรือพายไป ลอลิงไต่ราว วอแหวนลงยา ศอศาลาเงียบเหงา ษอฤๅษีหนวดยาว สอเสือดาวคะนอง หอหีบใส่ผ้า ลอจุฬาท่าผยอง ออ่างเนืองนอง ฮอนกฮูกตาโต